มาเยี่ยมน้องลาม่าค่ะ ปีนี้โตขึ้นเยอะเลย เหลือ2ตัวค่ะ แต่ก่อนมี3ตัว สงสัยตัวใหญ่มันคงมีอายุแล้วเขา นี่เขาย้ายไปที่อื่นนะคะ ลาม่าเพื่อนบ้านค่ะ ตัวปุลุกน่ารักดี นั่นค่ะบริเวณ ที่เลี้ยง ลาม่า ที่มองเห็นคือ คอกไก่ค่ะ คอกไก่ตอนนี้ วันนี้มีแดดอากาศดีก็เลย มาถ่ายน้องลาม่าให้ดู นี่ค่ะดูบริเวณ วันนี้แดดดีมากเลย สว่างไสวเลยค่ะ โอ้ ทุ่งหญ้าสวยงามการเกษตรก็สวยค่ะปลูกหลายอย่างเลย